อุ้ย หนึ่งหนึ่งมีดเปล่าพี่ มาสิ ไปไหนดิ มานี่ มาเร็ว ไดโนเสาร์อย่าตี ไดโนเสาร์ มาเร็ว มาดิ ไอ้ เดินออกที่โทร อ้าว อุ้ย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 เทตีทำไม อีแก่น่ะอ้วนนี่ อย่า เฮ้ยขอโทษ ไอ้ แล้วตีทำไม ไปทางไหนเดียว เฮ้ยขอ มันเล่นมาเชได้เหรอวะ มันเล่นมาเชได้เหรอวะในนี้ ไปไหนมานี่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 เหรอ ไปไหนดีอะ ไปไปเอ่อ ร้านสักได้ไหมร้านสักนี่คืออะไรอะ จอมบุญนะจอมบุญหนึ่ง สวัสดีครับพี่ชาย โอเคมาดู โอ้ยมีลิงด้วย เอาไปกอดได้ไหมอ่ะคนนี้ แล้วคนนี้ไปกอดได้ไหมเอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ย เอาไปกอดได้ไหมอ่ะ เอาเอาไปกอดได้ไหม เอาไปกอดได้ไหมตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้เอาไปกอดได้ไหมอ่ะ ลิงนั้นนี่น่ารัก น่ารักจังเลย โอ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้หัวเราใจเย็นๆ ได้ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัว เฮ้ยรำคาญว่ะ เฮ้ยมีหมามี มีนวมด้วยเหรอ อุ้ยหัวหุม ตุ๊ดตูดตุ๊ด มานี่มานี่เร็วมานี่มานี่มานี่ ไปไปไปสาม ไปสาม เออเออเออ ลิงใจเย็น เดี๋ยวจับก่อนเลย ไปไปเจ็ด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  อ่าอ่าอ่าอ้วนนี่ โอ้ยลิง ลิง อ่าลิง สายสายไฟไหนอ่ะ สายไฟไหน ไม่รู้จัก คืออันไหนอ่ะ อันที่อะไรอันที่อะไรอัน ต่อย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไอ้ปัญญาปัญญาอ่อน ไป กุ๊กกุ๊ก มา เฮ้ย อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ฉีบขวบ ฉีบ ปั๊มยาหน่อยปั๊มยา โอ๊ย มาปั๊มยาหน่อยเดี๋ยวบูทให้ดู ผิดผิดผิดมามามา โอ๊ยอันนี้ <laughs> อุ้ย ได้ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวมุดเดี๋ยวมุดมีดให้ดูมา เฮ้ย ได้ลำปกติอ่ะถ้าลำปกติอ่ะ